เอ๊ะ นี่มันเว็บเพจอะไรน่ะ ฮะ เจอแล้ว นี่จะขี้เกียจไปถึงไหน หรือบางทีฉันไม่ควรจะบอกเขา ดังนั้นฉันจึงออกเดินทางด้วยตัวเอง และที่นี่ก็จะเป็นที่ที่เริ่มต้นของฉัน หวัดดีเธอเพิ่งมาใหม่เหรอ นั่นใครน่ะหล่อจัง เฮ้ย
จริงๆฉันก็เพิ่งมาใหม่เหมือนกันน่ะนะแต่ไม่รู้ว่าเธอ
และฉันก็ได้พูดถูกคอกับเขา จนได้คบกัน ใครส่งอะไรมา ไม่จริง ไม่จริงโกหกนะ ฮัลโหลจ้า อ้าว ลูกเหรอ ว่าไง
หนูขอโทษ
ในวันนั้นฉันได้บอกทุกอย่างกับแม่ของฉัน และสิ่งที่แม่ฉันบอกกับฉันก็คือ ไม่เป็นไรนะลูกทุกอย่างมันผ่านไปแล้ว แม่จะรอวันที่ลูกพร้อมที่จะบอกกับแม่นะ แม่อยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้เสมอ ขอบคุณค่ะแม่ จริงๆ แล้วเวทมนต์ก็คือตัวของฉันเอง และฉันจะทำตามความฝันให้เป็นจริง รูปนี้นักศึกษาทำเองเหรอ ใช่ค่ะอาจารย์ และผลงานของฉันก็ได้เป็นประวัติศาสตร์ในปีนี้
และ
ฉายาของฉันมีชื่อว่า
ฉายาของฉันมีชื่อว่า
แม่มดดิจิ
แม่ <laughs>